การนำดาบเปลวไฟสีแดงมาสู้โดยตรงไม่เปิดใช้งานเกราะรบของเกราะรบป้องกันเลยหรอ เขาเป็นบ้าไปแล้ว สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ฉันจะใช้นายในการทดสอบความสามารถของชุดเกราะรบต่อสู้ที่ฉันปลุกขึ้นมา หลังจากทะลุระดับทองไปแล้ว เกราะรบพวกนี้ฉันเห็นมันในแฟ้มของพ่อ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นหน่วยราชการลับ พวกเขาถูกเรียกว่านักลอบสังหาร กล่าวอีกนัยหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวเฉียวอัน มีแนวโน้มสูงสุดที่จะเชื่อมโยงกับรัฐบาล เธอหยุดแล้ว เธอมีปืน เธอไม่รู้หรอว่าเกราะรบกันกระสุน พี่น้องทั้งหลายบุกโจมตีเลย คุณคิดจริงๆหรอว่าฉันเป็นแค่คนหน้าตาดี ฮึฮึ ตึง ตรงตามที่วางแผนไว้ กลืนกิน ด้วยความสามารถของเสือขาว ฉันสามารถปลดล็อกปล่อยพลังงานเพิ่มเติมได้ ที่แปลงมาจากไวรัสที่ฉันเคยกินเข้าไป ระวัง เขาปล่อยหมัดออกมาอีกครั้ง ระวังหมัดของเขาให้ดี ผู้ใช้ชุดเกราะต่อสู้ระดับทอง ไม่มีทางที่จะมีทักษะกลืนกินได้ทั่วร่างกายหรอก โจมตีขาและหัวของเขาซะ แล้วมาลองดูสิว่าฉันจะกินได้นานขนาดไหน ฟุบ เฮือ อะไรกัน เฮ้ย พวกนายลืมฉันไปแล้วหรือไง ฉันทิ้งพวกโง่ไร้ประโยชน์พวกนั้นไว้ข้างหลังหมดแล้ว ฮึ ใครบอกว่าฉันจะสู้กับเธอ ไร้ยางอายจริงๆ คุณปู่ของคุณกำลังจะจากไป อึก ไอ้บ้าเอ้ย ไล่ล่าพวกมัน ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เมืองผีเอโลที่ไร้กฎหมายและวุ่นวาย ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับมอเตอร์ไซคันนั้นเลย ความเร็วของมันเร็วมาก เฉียวอันกำลังเข้าเมืองแล้ว ถ้าเราไปก่อเรื่องที่โรงเตี๊ยมแล้วก็ ลืมเรื่องโรงเตี๊ยมไปได้เลย อันตรายที่แท้จริงคือการสูญเสียเฉียวอัน ทุกคนเราต้องจับเฉียวอันให้ได้ก่อนที่เขาจะเข้าไปในโรงเตี๊ยม ไม่มีที่ว่างสำหรับความล้มเหลว